สำหรับใครที่เทรดหุ้นผ่านแอปสตรีมมิ่งแต่มีปัญหาเรื่องการเติมเงินเข้าพอร์ตทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างโบรกเกอร์ BLS นะครับ และผมก็จะเทรดผ่านแอปสตรีมมิ่งด้วย ให้เพื่อนๆเปิดแอปบัวหลวงแบงค์ขึ้นมาเลย จากนั้นก็แตะที่ธุรกรรม เลือกจ่ายบิล เลือกผู้ให้บริการบมจ.หลักทรัพย์บัวหลวง หมายเลขประจำตัวลูกค้าเนี้ย ให้ใส่เลขบัญชีหลักทรัพย์ เจ็ด หลัก หรือเลขบัญชีอนุพันธ์ หก หลัก สำหรับใครที่ใช้บัญชี Cash Balance แบบผมเนี่ย จะมีเลขที่บัญชีอยู่ เจ็ด หลักนะครับ สังเกตว่ามันจะต่อท้ายด้วยเลข สอง คุณเข้าไปดูในแอปสตรีมมิ่งก็ได้ หมายเลขอ้างอิง ให้ใส่เลขที่บัตรประชาชน ส่วนระบุจำนวนเงินเนี่ย ก็แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะเติมเท่าไหร่ แต่ขั้นต่ำ สามพัน บาทนะครับ จากนั้นก็คลิกต่อไปได้เลย ตรวจสอบการจ่ายเงินให้เรียบร้อยอีกครั้งนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคลิกยืนยัน เท่านี้เอง เงินก็เข้าไวด้วย ต่อมาเรามาเช็คเงินซิว่ามันเข้าไหม ให้ไปเปิดแอปสตรีมมิ่งได้เลยนะครับ สังเกตด้านล่างนะ เงินก็จะเข้ามาแล้วไวนะ ทีนี้เราก็เอาไปซื้อหุ้นตามที่เราต้องการได้แล้ว ขอบอกก่อนนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้เป็นการชักชวนการลงทุนนะ เป็นเพียงทริคการเติมเงินดีๆ เพื่อบางคนอาจจะยังไม่ทราบ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ ถ้าใน TikTok อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว